ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง YouTube อยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะครับ <laughs> ทั้งเทดินทั้งมิกทั้งปู แล้วก็ล้มกองนะครับ เนี่ยลงสเกนดีไฟพร้อม อันนี้มิก เสร็จแล้วนะครับข้างหนึ่ง อันนี้เราดึงออกไปข้างนะครับ ดึงมิกออกไปข้างแล้วก็ปูมาตรงกลาง มันแล้วแต่บริบทของงานนะครับ มัน ไม่อะไรนะ มันไม่ตายตัวเนาะ งานรถเกรด อาจจะ ดึงขึ้นแล้วก็ปูออกข้างเลยก็ได้ หรือจะ ดึงมิกไปข้างสักครึ่งหนึ่งก็ปูมาตรงกลางก็ได้ แล้วแต่ ไอ้หน้างานแล้วแต่วัสดุณวันนั้นมันจะเป็นแบบไหนนะครับ นั่งลงเล็บ แล้วก็ ปูเลยนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันชื้นอยู่นะครับ เปียกอยู่ มันชื้นก็เลยไม่ได้สเปรย์น้ำ หมาดๆพอดีพอดี อันนี้ก็ เราก็ปูทิ้งไว้วันสองวันก็ให้เข้ามาให้ระดับตัดเกรด ก็อยู่นะครับแข็งขอแค่อย่ามีรถหนักวิ่งเข้าแล้วมันเป็นรอยนะครับ ปืดรถบดเข้าแล้วครับปืด ล้มกองด้วยมาช่วยฉีกปูด้วย ปูรอบนี้ก็ รอบสุดท้ายแล้วนะครับแปลงงานเนี่ยลงดินรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่า ได้ระดับแล้วแหละครับ ปูเสร็จก็เดี๋ยวค่อยให้ช่างเซอร์เวย์เขามาให้ระดับตัดเกรด ตรงนั้นก็แมคโครก็คัดครับตรงนั้นมีงานคัดอยู่ 10 20 30 เซนให้แมคโครเขาคัดมา อันนี้เราปูตรงกลางคร่าวๆพอได้ระดับ เราก็ดึงจากข้างขึ้นมานะครับเพราะว่า ตัวเราดึงจากตรงกลางไปข้างเนาะแปลงนี้ทีนี้เราก็ดึงหวบขึ้นมาคืนสักนิดหน่อยนะครับเราลงเล็บไว้แล้วแหละ แต่ดึงเพื่อให้มัน ความหนาที่เราปูลงไปเนี่ยให้มันบางลงจะได้ให้รถบดเขาวิ่งเหยียบแล้วก็ค่อยปูทับลงไปนะครับ ถ้าเราดึงตัดยอดขึ้นมาเสมอเลย ตรงข้างเนาะ ความหนามันก็จะหนาเกินรถบดมันจะเหยียบไม่ลงนะครับ สมมติว่าข้างมัน วัสดุมัน 20-30 เซนนี้เราก็ดึงลงดึงขึ้นกึ่งขึ้นให้มันเหลือสัก10 เซนข้างๆให้รถบดเขาเหยียบสักพักหนึ่ง เราก็ดึงกลับไปคืน อันนี้ในกรณีที่เราลงเล็บทิ้งไว้แล้วนะครับถ้าเราไม่ได้ลงเล็บหรือสเปรย์น้ำเราก็ต้องดึงขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะสเปรย์น้ำหรือลงเล็บแล้วค่อยดึง ปูกลับไปคืน ถ้าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวรถบดไปมันจะแตกออกข้าง ระหว่างรอรถบดเขาวิ่งเหยียบก็ มาล้มกองอีกข้างหนึ่งรอนะครับพอดี10 ล้อเขาเอาวัสดุมาเสริม มันต่ำมันเอ็นก็ดูด้วยสายตาแล้วก็ ให้น้ำแมนเขาเสริมรอ ปูเสร็จข้างหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เราก็จะดึง ตรงกลางขึ้นแล้วนะครับทีนี้ อ๋อโอ้ดึงเร็วครับ <laughs> อุ้มเต็มใบมีดเลยครับเห็นไหมเมื่อกี้เนาะ ตัวสเกนดีไฟหน้า เวลาเราอุ้มหรืออะไรเงี้ยมันจะไปติดตรงปลาย ริปเปอร์มันนะครับมันไม่เหมือนในตัวรถ ที่เป็นริปเปอร์หลังนะครับ มันจะไหลไปดีกว่าแต่ถ้าเป็นสเกนดีไฟหน้าก็เวลาเราอุ้มไปมันจะติด กับเล็บนะครับ นี่ก็สไลด์ วัสดุขึ้นข้างบนนะครับ ปืตีขึ้น เทิร์นขึ้นไปข้างบน วัสดุยิ่งหนาเราก็ยิ่งแต่ต้องตีขึ้นเยอะนะครับ ในรถเกรดตัว New Logo นะครับ ผมชอบตรงที่เขา ใส่ไฟมาให้เยอะเนี่ยแหละครับผม เวลาทำโอเนี่ยสว่าง สบายตามากครับ เวลาทำงานกลางคืน ขนาดติดฟิล์ม 80 นะครับ ก็ยัง มองง่ายอยู่ครับ ถ้าฟิล์มบางๆเนี่ย ยิ่งแต่มองง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าไอตัว 140K ตัวเก่านะครับ ไฟเขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ไฟหลังคา อันนี้ต้องบริษัทเขาซื้อมาใส่เองนะครับ เบิกใส่เอง ของ MG15 ที่ผมขับ ผมก็ซื้อ สปอตไลท์ LED มาใส่เพิ่มอีกนะครับ มิกเสร็จแล้วนะครับ ดึงไปข้างบนรอบหนึ่งก็ ขูดหน้าอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ลงเล็บสเปรย์น้ำนะครับ คลิปนี้ขอลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม